แต่หอมขนาดพี่น้องเลย
เรื่องพะแง่งชายจะได้ดีเราไปก็จะไปซื้ออยู่
เอาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ไก่สู่พ่อใหญ่กินพี่น้องมาเนี่ย
ดับขับเนาะ หลับไปหลับไปคนเวลา มันเยอะ
มันน่ารักเป็ด เอาสิคั่วเป็ดอยู่มัน
เอาวันนี้คนงานมาอีกมา
เอา เป็นคั่วเป็ดเพิ่น อันนี้คนงาน
เวลามันเจาะ
พี่น้องมา สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้พ่อตาพายเพิ่นมาซอยเกี่ยวข้าวเนาะ โอ้สิหายังได้ให้พ่อเฒ่ากินเนาะมื้อนี้ ก็เริ่มสิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวก็ได้3-4ร่องแล้วเนาะ วันนี้พ่อเฒ่าพายบุกถึงที่พี่น้องเอ้ยมาซอยเบาล่าเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ ข้าวเฮาก็สุกไปแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ทั้งลุ่มกะ ข้าวดอกะข้าว งานก็สุกไปแล้วเนาะ ข้าวดอกก็ยังให้เดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางแต่ผู้ละแถวรูปหมดเลยบัดนี้ ปจรก็สิขึ้นไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินเตรียมไว้เนาะ สาวพร เกี่ยวข้าว4-5คนพี่น้องมาเนี่ย
แต่ก็ เจอกันตั้งแต่ลูก สบาย
พ่อเฒ่าก็ใครแน่แต่มื้อนี้มันบ่แดดเนาะ
ไปดีพี่
สบายดีทางพ่อเฒ่าเนาะ
ข้าวเกี่ยวข้าวไว้ยอมหับเราจะ เราจะสู่ลาบ่ได้พี่น้อง FC คอมเมนต์มาอยู่ที่นี่
อ๋อ
พอแล้วเราจะได้เฮียน้อย เกี่ยวข้าวไว้อยู่
เอาเกี่ยวข้าวไว้
ก็คืนเราก็เห็ดถูกว่าพี่น้องเลย 10 โมงผมขึ้นเราอ่ะ โต
โอ้เราเกี่ยวเป็นกำเนาะ
ดำกลางคืนพอ
บ่เกี่ยวเป็นพอดไว้เนาะพ่อเฒ่ามันจังไว แล้วแต่เจ้าถนัดเนาะ <laughs> เกี่ยวเป็นกำมันสิแห้งไว้เนาะ
หาไว้ บ่ตกกับบ่ย่าน ลมซื่อกับบ่ย่าน เกี่ยวเป็นอันนั้นเขาย้ายก็คือกัน
เกี่ยวเป็นกำนั่นนี่มันแดดเดียวก็เก็บได้
บ่ต้องขี่กันได้
ก็ได้
โอ้ใครแน่แต่มีลมมานี่
ว่านฮ้อนว่าน
โอ้ยมันบ่มีลม
เมื่อออกพรรษาเมื่อวานเนาะ
เออมันออกพรรษาเด้อ มันหกค่ำนี่แหละบุญบ้านได้
ฮะ
บุญบ้านมันหกค่ำเนี่ย
คุณบ้านบ้านเจ้าบ่
เออบุญออกพรรษานี่แหละ
อ๋อ
กับเรื่องบ่
จังหวะมัน ถ้าบุญธรรมดาเนาะนี่ครูมันทำงานจะเมื่อไรยังไม่ได้ทำ แต่ก่อนบ้านเขา ผมเริ่มมาแต่น้องก็ลองมันลงมา
มื้อใดบุญบ้านบ่เฒ่า
มื้อหกในบ้าน
อ๋อ
ถุงยางนะถึงบ่
คือว่าเดือนนี้จะเปิดถูก
โอ้ คือว่านั่นน่ะ
จะให้ซุ่ม พ่อเฒ่าเป็นเกี่ยวท่าเนาะเดี๋ยวบ่าวจรกันสิขึ้นไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเตรียมท่าพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดจังนี้ให้พ่อเฒ่ากินเนาะมื้อนี้ น่าสิ ต้มไก่พี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่ามาทันทีเนาะ ต้มไก่ สู่เพิ่นกิน อันไหนมันนี้มีลบเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่มีแดดเนี่ย เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเนาะโอ้ยอฝนสิตกบ่จังเลย โอ้หมดครึ้มมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาดังฟืนดังไฟไว้ก่อนพี่น้องเลย ต้มน้ำร้อนคั่วไก่ก่อนเนาะ น้องมิวกี้จะได้ไม่ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องผมอยู่เที่ยงใหม่ ต้มไก่พี่น้องต้มไก่
น้ำยังหวานคือดำๆ ปลาแดก
แต่พอเพิ่นปรุงเครื่องเสร็จแล้วเนาะใส่นั่นแหละ
ไอ้คือตอนนั้นนะเนี่ย
ตอนนั้นตอนนั้นมิวกี้
เอาไว้ต้มมิวกี้
ต้มไก่สู่พ่อเฒ่าพายพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าพายเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยเนาะมื้อนี้ ไก่ แซ่บๆสู่พ่อใหญ่เพิ่นกิน สดน้ำมันฮ้อนเนาะ ต้มให้ส้มมะขามพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็สิมาปรุงเครื่องเนาะพี่น้องใส่ใบมะกรูดลงน้ำเนาะมันจังหอม
ฉีกฉีกจังหอม
ใส่ต้มไก่พี่น้องเอ้ย
ไปใส่บ่ วันนี้เขามาบ้านแต่เด็ก เขามาทางอัน
ปรุงเครื่องหม้อก็พดละ
ลูกสาว
มาปรุงเครื่อง
ทางไปทางไปคืน
เนาะพี่น้อง
เออ
เกลือ
ไม่ใช่ชนะใกล้กันนะ ไปลง
เอากับดินนั้นบนคู
ขาดอะไรปลาแดกพี่น้องเอ้ยใส่ปลาแดกลงจังหน่อยเนาะ
ลุ่มน้องทะลอง ชวนคนขึ้น
อันชุดแล้วบ่จัง
หอมพี่น้องหอม
เอาหมดทิศมันได้
หอมใบมะกรูด
ได้อยู่แล้วเนาะ
เนาะโอ้โหด้วยเลยพี่น้องเอ้ยต้มไก่สู่พ่อเฒ่าพาย
ให้มันผดอีกจังหน่อย
ได้ของแข็ง
น้องมิวกี้ก็นอนเบิ่งการ์ตูนอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าพายคือมานั่งถ่ายอยู่เทิงเถียงเนาะเดี๋ยวถ่ายจังหน่อยนะพ่อเฒ่าเด้อใกล้แล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ก็สุกเลยพี่น้องต้มไก่เฮา ตักใส่ถ้วยไปกินเนาะ
เรามาหาตัวเองตะกี้บักเวียงนี่อันไปอยู่ในลาวเนาะ
แต่หอมขนาดพี่น้องเลย
บักเวียงเพิ่นแง่นชายเฮ็ดจะได้ดีเราว่าพายคนที่ไปซื้ออยู่ ชี้ใช่เขาก็บ่ขายให้แล้วเนาะคนเจ้าหน้าที่ เวียงคนแง่นชา
ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องพอดีตักบาดเดียวเนาะ
ไปปีนั่น เรื่อง เดือดกับเมียแรกไปก็ว่า ลงไปบ้านแขก
กี่อยากกินน้ำอะไรเนาะ
เราบ่ได้มาเลยนะเราออกเบี้ยงานแล้ว
ไก่ต้องใส่น้ำหลายๆพี่น้องมาสดน้ำมัน
บ่ไล่นั่นแล้ว เราเป็นเสี่ยวกับอัน ชิดคือกันลูกพญายเข่งเนาะ
เจียวพี่น้องเจียวจ้ำ
ผัดพญายอัน กระดองชิดเป็นอ้ายบังเลิศเคยกระเตะเด้
กับข้าวเขาก็มีอย่างเดียวเนาะ
ในจอมฮักมาวานคืนนี่ได้ไปปีนี้
โอเคพี่น้องกันนี่
มา
เอาพ่อเฒ่า
สบายดีพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง
มาเด้
แซ่บพี่น้อง
ข้าวบ่พากับพ่อเฒ่าแล้ว
มามามา
โอ้มา
นั่นแหละโทษโทษโทษ
เอาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน ไก่สู่พ่อใหญ่กินพี่น้องมาเนี่ย
อยากขับเยอะ หลับไปจะไปคนเดียวละ มันเยอะ
มันน่ารักเป็ด มาสิคั่วเป็ดเยอะมัน
แล้ววันนี้คนงานมาอื่นมา
เอา
เป็นคั่วเป็ดเลย อันนี้คนงาน
เวลามันเจาะ
พี่น้องมา
คนนี้โตกับบริโทคือจะม้อยว่ะคนมามาบ่ ยางลงหาลานนั่น
เนี่ย น้ำมะขาม
ครับ แล้วก็ใส่ข้าวทางนั้น
ผมไหม ไปกินข้าวก่อนไหมมาเอาคำนี้ไหม นี่ลูกนี่แม่มๆกันไว้
ต้มไก่สดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง
แม่มๆใหญ่ๆนะ
มันก็หาครับ งามมันจะ
งาม เสียลายปีมันตาย แดดเนาะ ก็เบ็ดคู่ให้อันคุยตูในรูปเนี่ยว่ะ
ของเพิ่นกับปลูกหลายรอบเหมือนกัน จำหลาย
น้ำมันลายบ่ลาย
สามรอบของเรา
บ่คำเป็นคู่ใหญ่ๆเช็คกับใครอยู่ ของปีน่ะเอารถหยก ปีนี้คำแม่นว่าเอารถตกหยกน่ะนะ แต่ว่าบัดไปเชียร์หญ้าเมียว่าสมมุติบ่ตายหลายบ่ตายนะ เขาเห็ดคุยตูนมันพอบ่คือดินดากเนาะฝนตกแล้วมันโยกมาจุดทางมันนี่ เขาพอมาดูต่ำลง มันเป็นร้อนมึงปัน ยังว่าได้แต่ตัวอันเป็นคู่หั่นแหละ
ปลูกหลายบ่ปีนี้
ก็บ่หลายซ้ำเก่าแล้วก็ในมันบ่มีดินเนาะ
ปลูกอยู่บันไดบันแถวไร่อ้อยอยู่ไหนบ่ อ๋อ
เก่า
ว่ากระลุบปีในไผใหม่ มีแต่น่าลุบเบิดว่ะ
มันสิได้รู้มัน สิปลาลาด มันแพงครับปี
แพงแล้วหา โลนึง 5,000 น่ะนะ
มันแห้งบ่
มันแห้ง แพงแล้วมันจะมันเขารวยจังวะ
พวกมันหลายมันได้เงินนะ
ได้ทางไหนป้า
มันแห้งโล 5,000 เนี่ยมันขายเป็นหัวใช่ป่ะเฒ่า มันดิบนะ
จักเป็นยัง
เกิน 1,600
น่ะ
โอ้ คะแนนได้ 1,600 ก็ดีเนาะ
พอขายอยู่ได้เนาะ
เนาะ ยังบ่ได้
ขายแห้งกับขายเป็นหัวตัวใดดีกว่ากันเนาะ
เบิ่ง อันน่ะตามปีแล้วนี่ น้าบ่าวเฮาอันพ่อเขาอีติ้มเอาเมียลงไปสีเนาะ และเท่าไหร่แหละ สองรถแก่มาหรือสี่ไหม เฮาว่าคือบ่ขายอันเปียกโลดครับ ลื่นกันกับบ่เกิน 7-8 แสน ตัดอันนี้ค่าสีค่าอันนั้นอีกเนาะ สี่โตนนะจะได้อันโตนปลายหน่อยหนึ่งเป็นแห้งนะ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ขายเปียกโลด ลื่นก็น้อยเดียวหนึ่ง ลื่นค่า 6 แสนไม่ได้ลื่นหลายนะ
ก็
ได้ลื่นกันเป็นล้าน 2 ล้านบ่เลยว่ะ ลื่นก็ 7-8 แสนนั่นแหละ
หลายไปแล้วเนาะ เนี่ยมันเสียเวลาเขามาผ่าน
โอ้ย มาตากแห้ง มาผ่านเนาะ มาตากก็จะห่วยอีก
จักแดดเขาตาก
นังเอาแต่ว่าเฮาพานหนาเนาะ เฮาพานบางมันเบา
ประมาณสองสามแดดป่ะ
เขามาแดดกับขาดไม่ถึงอาหารมันก็แดดตายเท่านั้นแหละเนาะ
ฮักบ่ มันบ่สุ่มข้างล่างอ่ะ เอาได้อะ
หัก
คือแห้งหลายมันก็บ่มีน้ำหนัก
แม่น
น้ำหนักมันบ่หลาย แต่พอแห้งสามไฮ่ของปีนี้ของเรา โอ้
โอ้
เฮ็ดผู้เดียวเลย บ่ได้เฮ็ดนำกันได้กับลูก ของเราต่างหาก
เงินเนาะมันปี
ลุกฮะ มันกล้าได้อยู่ ซื้อได้อยู่ อ๋อ บ่ซื้อได้ นั่นแหละ
ปีนี้สามส่วนเลยเด้
ปีนี้สามนะเถอะ
ทางเขาไปบ่อนเขาไปรับจ้างอยู่แถวใต้นะ
แม่ลูกอ่ะ
คนหนึ่ง200 กว่าล้านก็มีเนาะ
อืม
ไอ้ตัวรองเนี่ยบ่ได้แล้ว มันละหลายแล้วเรามาซื้อดินอยู่ใต้
นี่ในนางนอน
เขาไปเลย เขาไปอัน บ้านหมู่เขาอ่ะ ของอันน่ะของน้าบ่าวเพิ่น หลาย เงินหลาย ชาวไปบ่200 ล้าน300 ล้าน
พูดแล้วเขาได้มันก็น้อยได้
เพราะว่าที่เราหลาย กว้างที่
แล้วเห็นเขาแก่เป็นหัวเป็นหัวมันอัตปือไปแล้ว น้อยคนเสียแล้ว
จากนั้นก็เริ่มแล้วมันจะปลูกแต่มัน หลายแหละ ปลูกมันหลายครับ งามน้ำมันเขา ตัวหัวทำนี่ครับ กำแพงกำแพงเนี่ย
ปลูกมันไปน้ำดินน้ำดินงามของงาม
เป็นน้ำพันเนี่ยได้
แม่นแม่นแม่น
แล้วคนตางอน
อันนี้
ส่วนลายเคี้ยวปดหมี่เขาอ่ะแม่งขักหัวดกเขาอ่ะ
เคี้ยวพ่นนี่
เคี้ยวปดหมี่
เดี๋ยวปนนี่ก็มี
นี่แล้ว
หลายสายพันธุ์เนาะ
ก่อนคนตางอนนี่หัวดก หัวดกหัวปุ้ม คนบ่มีเสียงัดขึ้นได้เบื้อโลก
เล็กสลามงัดเลยเดี๋ยว
เพราะว่าคนตางอนมันยาวเนาะที่ขั้นน้ำเขาอ่ะ เคี้ยวปดหมี่ขนาด นี่ก็มาขายวางลานี่ แบกหนึ่ง รับหน้าพันตายเนาะเฮ้ยเป็นจะชื่อว่าเฮาว่ะ เอาคนละคนกับคนไรพันนั่น
เมื่อเลยต้มไก่
อิ่มอิ่มนะ
ไปครับ พอแล้ว
ในสวนนี่แหละจังสิได้อะไรละคน
หลายล้านอยู่เนาะ โลละ แม่หัวมันใหญ่ หัวมันใหญ่ขึ้นมา
นั่นก็ขี่พ่นเนาะ
ปลูกที่เลย
ขี่พ่น
งามงาม
งามในเบนนะเขาประกาศเขาพวกเกษตรกรเขาว่าอยู่จะตัด70 เซน แม่นแล้วมึงว่าเห็ดถูกเนาะ ก่อนจะปลูกก็ใช้น้ำยา ก็แม่นแล้วเห็ดตามเขาจะว่ามันก็บ่ได้แล้วเฮา
แค่อยู่เพิ่น แค่อยู่ที่จอด
หามันยา
ยังลาดขวด
ไปเลยพี่น้องเลย
หมอเรามันยาแล้วพี่น้อง
อะไรมันอืดบ่
ไอ้ลูกเข่าอ่ะ
อยากคือกัน
ได้พายอ่ะยาละ ยิ้มเลยพี่น้องเลย
อ่า
โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนขอจบคลิปเอาไว้สำหรับนี้ก่อนเด้อมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้กันไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ